กับข้าวที่บ้านไม่อร่อยแต่มีคนคิดถึงเยอะมาก อาทิตย์ก่อนโป่งไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินมานานเนาะ กลับบ้านมาแม่ก็จัดเมนูเด็ดเลยค่ะ วันนี้เป็นแกงส้มมะละกอ ใครบอกว่าแม่ใช้ของเหลือของเสียไม่ใช่นะ วันนี้เป็นปลากระพงกิโลละ 400 แต่แม่เอามาต้มกับน้ำ มะละกอใช้ไปแล้วลูกนึง อีกลูกนึงแม่ก็เช็คคุณภาพคือมันไม่ผ่าน เวลาต้มแกงส้มอ่ะเขาจะใส่น้ำมะขามสุดท้าย แต่วันนี้แม่ใส่ก่อนเนาะ แบบมะละกอมันก็เลยแข็ง แม่ก็กลัวป้าบ่นเนาะ เพราะป้าค่อนข้างที่ละเอียด โป่งก็เลยต้องมาตรวจมาตรฐานของแกงส้มก่อนที่ป้าจะกินค่ะ โป่งเพิ่งผ่านนครสวรรค์มานะคะ ก็เลยสั่งโมจิมาให้วันนี้ เวลาซื้อของให้ป้ากับแม่สิ่งเดียวที่ต้องคำนึงคือเขาต้องเคี้ยวง่ายค่ะ
มีครั้งหนึ่งนะซื้อปลาหมึกมาให้แม่กับป้า สรุปกินเป็นปีค่ะ เพราะป้ากับแม่เคี้ยวไม่ไหว คนแก่ก็จะเคี้ยวลำบาก มีคนบอกว่ากินนอกบ้านได้ไหม ก็กินได้อยู่นะคะ
วันนี้กินแกงส้มทั้งวันก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศมากินลูกชิ้นทอดหน้าปากซอยบ้างค่ะ
นี่คือกระบวนการรียูสถุงพลาสติกที่ผ่านการล้างและตากแห้งอย่างดีด้วยแม่
มะละกอลูกนี้รอการรียูสเป็นแกงส้มหม้อที่ 2 กลางวันโป่งบอกแม่ไปว่ามันแมงหวี่ ตกเย็นมาแม่ก็เลยใช้เช็ดชู่สะอาดนี่แหละค่ะ ปิดมาเลย ช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ น้องแมวก็จะตัวกลมๆหน่อย น้องต้องกินหัวอาหารนะคะ เลยไม่ได้กินอาหารคลีนของแม่เลย เช้านี้มีป้าที่อยู่หน้าบ้านนะคะทำข้าวผัดมาให้โป่ง แม่นี่รีบบอกเลยค่ะ เอามานิดเดียวอย่าเอามาเยอะ ไม่ใช่ว่าแม่เกรงใจนะคะ แม่กลัวแกงส้มของแม่ไม่หมด ก็เลยให้โป่งอะกินข้าวผัดน้อยๆค่ะ แล้วเน้นแกงส้มของแม่ไปก่อน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 4 แล้วนะคะ ที่โป่งกินแกงส้ม
ครั้งก่อนน่ะมีปลาเหลือแม่บอกว่าเออแม่ใส่ไปครึ่งนึงแล้วเหลืออีกครึ่งนึงไว้กินกับข้าวก็ได้ แต่ตอนเช้าแม่บอกว่าแม่ก็เอาใส่ไปหมดเลย เพราะกลัวแกงส้มไม่หมด ปลาที่แม่ใช้อะแม่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นปลาอะไร ตอนนี้แม่ก็พยายามยื้อชีวิตน้องมะละกอลูกที่ 2 สุดๆ ด้วยการเอาปูนแดงมาป้ายมันจะได้แบบไม่เสีย นี่คือการวิจัยทำมะตูมเชื่อมของแม่ จริงๆอะแม่เป็นเด็กคหกรรมนะคะ สูตรของแม่ดีอร่อยทำขายแล้วโป่งชอบมาก
แต่รอบนี้แม่จะทดลองอีกสูตรที่เป็นแบบกรอบๆ
อารมณ์แบบให้น้องนั่งรถเข็นวีลแชร์มาตากแดดเองอะ
นี่คือเครื่องยำที่มีขิงเป็นส่วนประกอบหลัก
ตกเย็นมาเหลือหมูยอแม่ก็คิดที่จะทำเมนูยำค่ะ รอบนี้แม่บอกให้ปรุงเอง แม่ลวกทุกอย่างให้หมดเลย การลวกของแม่เนี่ยจะเป็นแบบ 3 in 1 นะคะ
หมู หมูสับ หมูยอ วุ้นเส้น คือทุกอย่างมันก็สุกพร้อมกันได้แม้จะอืดก็ตาม ใดๆลองเปิดหม้อข้างๆ เจอแกงส้มนี่รีบปิดเลย
รสชาติอยากกินยังไงก็ให้ปรุงเองนะคะ โป่งก็เลยใส่แค่พริกกับน้ำปลาลงไป ตอนนี้ตะกร้านะคะ ก็กลายเป็นฝาชีได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่คืออาหารของป้าวันนี้ป้าเน้นธีมสีเขียวค่ะ แต่เอาตรงป้าเขาก็จัดจานสวยอยู่เด้อ ตอนแรกตกใจว่าแม่สร้างพีระมิดอะไร
ฝาพลาสติกที่เกิดมาแมทกับถ้วยนี่พอดีเลย เป็นน้ำพริกกะปิที่ป้ากับแม่กินด้วยกันได้ ส่วนเลเวลชั้นที่ 2 นั้นเป็นข้าวเหนียวที่ใช้ถ้วยใหญ่เป็นถ้วยและถ้วยเล็กเป็นฝา แต่อย่าว่าไปข้าวเหนียวแบบเนี้ยจิ้มกับน้ำพริกกะปิคืออร่อยเลย ตกเย็นเนี่ยก็ไม่พ้นคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะ ป้ากับแม่ชอบดูละครแบบไทยเดิมเนาะ ดูไปเขินไปยิ้มไป นี่คือความสุขของเขาเลยค่ะ อารมณ์ได้ย้อนยุคกลับไปตอนเขาสาวๆอะเนาะ